ทอร์นาโด ผมเอาข้างบนเลยแล้วกัน ทอร์นาโด dash นี่ ทอร์นาโดมันจะดูดคนเข้ามาได้เลยนะ ดูดิ ดูดิ แล้วมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ที่มันผ่านไป อันนี้คือทอร์นาโด ทอร์นาโด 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 นี่ ทอร์นาโดกวดเรียบบอกเลย ทอร์นาโดกวดเรียบ <laughs> ต่อมาเป็นน้ำ ไอ้น้ำนี้ทุกคนน่าจะเคยได้เห็นละ เวลามีไฟเนาะ น้ำกับไฟคู่กัน อันนี้ผมจะเสกไฟมา แล้วผมก็จะเสกน้ำมา ไฟก็คือไฟน้ำก็คือน้ำอ่ะ ฝนกรดทำอะไรได้ใช่ไหม ฝนกรดมันเอาไว้ฆ่าพืชเว้ย เนี่ย ฝนกรดตกตรงไหนพืชมันก็จะตายตรงนั้นเนี่ย ฟึบ นี่ดู ฝนกรดตกพืชตายหมดเลย อันนี้คือฝนกรดนะ แล้วก็ลาวา ลาวาก็คือลาวา ฟึบ นี่ ลาวาลงน้ำ ลาวาก็คือลาวา ก็ประมาณนี้ที่เราจะรีวิวในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าอาทิตย์เด่นๆเลยผมคิดว่าเป็นทอร์นาโด ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ